ฟิลเตอร์เลนส์แบบ CPL กับแบบ ND ฟิลเตอร์ ต่างกันยังไง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ หลักๆเลยความแตกต่างกันนะครับผมขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์การใช้งานนั่นเอง เจ้าตัว CPL หน้าที่หลักๆเลยนะครับผมช่วยลดแสงสะท้อนจากน้ำได้ หรือจากพื้นผิวต่างๆ เช่น น้ำ กระจก พื้นผิวที่เป็นโลหะ แล้วก็ยังช่วยเพิ่มความเข้มของสีได้ด้วยครับผม โดยเฉพาะพวกท้องฟ้าใบไม้จะทำให้สีดูสดใสมากยิ่งขึ้นนั่นเอง วิธีการทำงานของเจ้า CPL นะครับ CPL filter หมุนได้จะสามารถให้เราสามารถปรับลดแสงสะท้อนได้ตามต้องการด้วยการหมุนที่หน้าเลนส์นั่นเองครับ การใช้งานเลยจะเหมาะกับการถ่ายภาพพวกทิวทัศน์ ภาพที่มีกระจกหรือโลหะ ต้องการลดแสงสะท้อนที่เกิดขึ้น และจะทำให้ภาพมีความคมชัดของสีมากยิ่งขึ้นนั่นเองสำหรับเจ้า ND filter นะครับ หน้าที่หลักๆ คือช่วยลดปริมาณแสงที่วิ่งเข้าสู่เลนส์กรณีที่เราไปถ่ายในที่ที่มีแสงจ้า เช่น